สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะวันนี้นะบังพามาอยู่ที่หมายเป็นบ่อดินนะผม บ่อดินเก่าฮะ พิกัดก็ได้มาจากน้องคนที่ ส่งข่าวให้นะบังเข้าไปถ่าย คลิปตกปลาที่บ่อเมื่อวานนะ น้องคนเดียวกัน ก็พอดีน้องเขาทักมาบอกว่าบ่อนี้ก็เข้ามาตกปลาได้ฮะนะบังก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาอีกวันหนึ่งนะเพราะวันนี้เป็นวันจันทร์นะวันเป็นวันหยุดนะเมื่อวานนะวันอาทิตย์นะบังไปถ่ายบ่อนู้นมา บ่อนี้ก็จะอยู่ติดกับบ่อTRT เป็นฝั่งทางด้าน เอ๊ะซ้ายหรือขวานะ ด้าน
ถ้าจากหมายบ่อเมื่อวานฝั่งนี้จะอยู่ขวามือค่ะ มันจะมีทางเข้าบ่อนี้ ทั้งฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้เป็น TRT เหมือนกันแต่ว่ามันจะใหญ่ใหญ่มาก TRT มันจะกว้างมาก
บ่อ TRT เขาจะกว้างเนาะ
มันจะมีทางเข้าทั้งสองฝั่ง
ใช่ครับ บ่อนี้จะอยู่ตรงกลางฮะตรงกลางของบ่อTRT ครับผม
อยู่ติดกับหางบ่อด้านนี้
ใช่ ทางเข้าจะอยู่ตรงถนนเส้นเมนหลักเลยเส้น347เลยฮะวิ่งเข้ามาที่บ่อนี้ได้โดยตรงนะไม่ต้องผ่านบ่อ TRT ฮะ ส่วนพิกัดเดี๋ยว นะบางจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมฮะเผื่อเพื่อนๆสนใจเข้ามาลองกัน วันนี้ก็นะบางก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วฮะยังไม่มีปลาเป้าหมายฮะเราจะลองดูว่ามีมาเช็คดูว่ามีปลานิลหรือเปล่าแต่ได้ปลาหมอมาตัวนึงฮะ ปลาหมอตัวใหญ่ฮะเป็นปลาหมอไทยแล้วฮะไม่ใช่ปลาหมอตะกับฮะ ก็เดี๋ยวตามลุ้นดูฮะวันนี้ นี่ก็10 โมงกว่าแล้วฮะ
อีก10 นาที11 โมงค่ะ
อีก10 นาที11 โมงนะบางก็จัดของลงเบ็ดอะไรเรียบร้อยแล้วฮะ ก็เดี๋ยวมาตามลุ้นกันก็ตีซะอีกครึ่งวันบ่ายฮะ ก็ จะมีผลงานหรือไม่มีเดี๋ยวคลิปนี้นะบางก็จะเอาลงให้ฮะเพราะว่ามันมีปลาขึ้นนะแต่นะบางอาจจะลงไม่ถูกจุดมัน หรือยังไงก็ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้นั่นแหละฮะแล้วเพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูกันเผื่อว่า ใครจะมีมุมลงที่มันดีกว่าของนะที่นะบางลงนะเพราะนะบางเอาสะดวกที่คือจอดรถก็ ถึงมาหน้าหมายเลยฮะ <laughs> ไม่อยากเดินแล้วเมื่อวานเดินไปแล้ว <laughs> ประมาณนี้ก่อนนะผมเดี๋ยวไปตามเชียร์กันนะว่านะบางจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ ไปฮะ ดัน
ไม่ยามยิงเขาเลย
ใช่
พ่อเขย่าอีกแล้วเนอะ
ไปแล้วไปกินนี้ด้วยนี่ โดนนะ
สั่งไหมคะ
ขึ้นแล้วแม่
วันนี้นะ
ใช่
สั่งให้
เฮ้ยปลาหมอใหญ่
นี่ไงไอ้เจ้าที่เขย่า
โอ้โหปลาหมอตัวเบ้อเร่อเลยนู่น เดี๋ยวดู
นี่ไอ้ตัวที่เขย่าเบ็ด
โอ้โหดูตัวดิ แม่
อุ้ยแต่มันตัวใหญ่มากเลยนะ
โอ้โหไม่ใช่น้อย ดู ปลาหมอใหญ่มากอะ เอาพาหน่อยไป โอ้โห โอ้ย โอ้ยหลุดแล้ว โอ้โหนี่มันปลาหมอในตำนานเลยนี่ โอ้โหตัวดิ
ก็ตีอยู่
หมดตั้งแต่เช้าแล้วนะ
เป็นแต่เช้า
ยกเอง เข้ากองแล้วเหรอ แต่ตัวเดียวเฉยๆไม่ต้องโยกแรงอยู่ปล่อยมันสาหร่าย
รู้ว่าตัวใหญ่ รู้สาหร่าย อ๋อหรือว่ามันเอาไว้มันไม่ออกมัน
ถือมันมุก
ไม่ออกมันมุดสาหร่าย
ที่บอกกันแหละกินแล้วเข้าไปในสาหร่ายหาออกไม่ได้แล้ว เยียบเป็ด
เอาไปเลย
อ๋อ
คุ้มทุกดอก
บอกอ้วน นิน อึ๊บ คอโดนนะ ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น เล่นได้แล้วใจเย็น เอาเก็บสายแล้ว หลวงเหลือคนละอันสายติดกัน ไม่ทันไม่ทัน
โอ้โหหมดไปแล้ว ล้างเลย
หลุดไปแล้วฮะเพื่อนๆ
ล้างออกจากกอบัวค่ะ ไม่เป็นไรหรอกมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้ว อยู่ไหม
หมอ เฮ้ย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  ก็หมอฮะ
ดี
ใช่ใช่ กีปนินมันหลุดไปฮะมันวิ่งเข้าป่าบัวฮะนะเอล้างออกมาไม่ได้ ข้างๆกันนะของนาเอชุดของนาเอนะนะบังได้หมออีกตัว แต่เมื่อกี้ใหญ่กว่าตัวแรกนะ
ใหญ่กว่าตัว
ใหญ่กว่าปากเบ้อเร่อเลย มันขึ้นมาแล้วฮะแต่มันตักไม่ทันนะผมมันปลามันเบ็ดนาเอเขาเบอร์เล็กฮะ ปลามันเข้าป่า
มันไม่ใช่มันมาเห็นเราแล้วไอ้นี่ไงปะเห็นเราแล้วสะบัดลง
ใช่ จะวิ่งเข้าป่าบัว บางถ่ายเหยื่อมั่งอะนะเพื่อนบางจะโดนมันนินนะฝั่งมั่ง
สู้ๆนะ
วันนี้นะบางสู้แน่
ระหว่างสู้เขา
เออนะบางแน่วันนี้นะบางเอาจริงนะ เมื่อวานก็เอาจริง แต่มันได้แค่นั้นจริงๆเมื่อวาน
พ่อซ้ายไอ้ขวา <laughs> ซ้ายขวา อยู่
โดนนะ
โอ้ยหงายท้อง
เห็นหนู มาหน่อยนะ มาแล้วครับเพื่อนๆนี่ <laughs> นะบังมาแล้ว เริ่มเข้าแล้วฮะ น่าจะมาเจอกองเหยื่อเราแล้วเราถมมาตั้งแต่เรามาเลย มันเริ่มมาดึงถี่ขึ้นดึงนะเอไป2 ทีนะบางดึงมาทีนึงฮะ โอ้โหนี่ไซส์ใหญ่เว้ย นะ
รุ่นเดียวกันกับตัวที่หลุด
ครึ่งโลนะเนี่ย อ้วนมากเลยฮะปลาบ่อนี้
หรืออยู่ในน้ำหนูมองว่ามันเล็ก
นี่ไซส์นี้เมื่อกี้ที่ป่าจะตักอะของหนูอะ
นั่นแหละ ตัวแต่หนูมองว่า 3แต่หนูมองว่า3-4
แก๊ง
ขีด
ตัวมันรุ่มครึ่งโลอะ แก๊งเดียวกันเลยเนี่ย
ไซส์เดียวกัน เริ่มมีมาดึงบ่อยขึ้นค่ะนะ
ปากมันเล็กแล้วเนี่ยนะนะเพื่อปลานี่ ปลาโซนนี้ปากจะเป็นอย่างนี้หมดฮะปากก็จะเล็ก
ตั้งใช่ใช่สนามชัยก็เป็นแบบนี้
ไม่เหมือนทางทงไอทางปลาพวกปลาคลองปลาอะไรเงี้ยปากใหญ่
ปลาคลองปากกว้าง โต้น้ำไงพ่อ อาปากโต้น้ำนี้
นี่ครับผม สายใหญ่ฮะสายใหญ่ เดี๋ยวไปเก็บก่อนฮะ ตีกันใหม่ ได้แล้ว <laughs> เมื่อวานโดนเอเล่นยับเลยฮะ
ไม่รู้อ่ะวันนี้ถ้าไม่หลุดก็แต้มต่อตอนนี้เหม่อเหม่อ
<laughs> จริงๆจริงๆนะเอต้อง2-1ไปแล้ว ตัวนั้นพลาดไป จะตักแล้วมันไม่เข้า คันนะเอสั้นนะเอต้องเดินลงไปเยอะ ของน้าบ้างมันคันน้าบ้างมันยาว <laughs> ได้เปรียบได้เปรียบ ของน้าเอต้องลงไปล้างในป่าหญ้า น้ำใสฮะเราลงไปยืนปลาเขาเห็นเขาก็ ฉีกออกไปอีก
น้ำใสแจ๋ว
น้ำใสมาก โค้งแล้วแม่
ไม่ใช่ปลานิลหรอกพ่อ ไม่ใช่ปลานิล
หมอใหญ่เลย
มาหมอค่ะนะ เข้าป่าบัวเหมือนเดิม
<laughs> หนูยกไม่เป็นเองอะ
ยกอยู่มันมุดเข้าตรงใบตรงแง่งใบบัว
มันต้องยกไปเก็บสายไป ทิ้งไว้ไม่เสียหาย
ขวากันขวาขวาขวา
<laughs>
อยู่ไหม ต้องตากไหม
นี่แม่
ตากเปล่า
อยู่นี่กินอยู่นี่ในข้างกกนี่ เจ็บขาไหมอ่ะ นี่หล่นเลย
นั่นแหละเห็นอยู่
ลื่นรู หย่อนนั่น หย่อน
ตีไป
อ๋อ นินไม้แต้มมันด้วยนี่นู่นนะบ้างเอาไปตีไว้ตรงทางซ้ายฮะ
ขวา
เฮ้ยทางขวา <laughs> ยืนด้านนี้เลยบอกทางซ้ายทางขวาจอเนี่ยฮะมัน มีต้นกกอยู่ข้างๆฮะ บ้างเลยเอาไปตีทิ้งไว้คันสองคันครับผม ก็เข้าเป็นปลานิลนะนี่ ใสสวยนะเพื่อนๆ วิ่งขากลางเลยฮะกดคันโค้งเลย <laughs> ผอบอหันไปเห็นว่าดีกำลังโค้งนะฮะ นี่ฮะตัว นี่ครับ
พ่อสองซ้าย
<laughs> ตอนนี้มาแต้มครับ ทีนี้ไซส์ย่อมๆอะ ว่าถึงว่าเขาดึงไม่แรง กินทางนู้นกินทางนู้นทางขวา บางกำลังจะปั้นเหยื่อถมทางนี้เลย พอได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มฮะสำหรับปลานิลครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อช่วงเย็นนะปลาเริ่มมีเข้ามากินช่วงเย็นๆนะ เนี่ยเหยื่อนะบางก็ ประมาณนี้ฮะ นี่ก้อนเหยื่อฮะ ประมาณนี้ <laughs> นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
สมัยนี้มันสาหร่ายเยอะ
ประมาณนี้สาหร่ายเยอะ โดนนะ
ปลานิลเหรอ ปากไหม ฮะ
กินข้างนอกนู่น หมายแต้มครับเพื่อนๆปลานิลนะปลานิลไซส์ใหญ่นะที่นี่ปลานิลไซส์ใหญ่ อาจจะเข้าห่างๆหน่อยฮะแต่ว่ามีไซส์นะฮะ นี่ครับผม <laughs>
ซ้ายซ้ายซ้าย อยู่กดอยู่นะ นะบังโดนอีกแล้วค่ะนะ
<laughs> ดินมาแต้มครับกินทางนู้นนะทางด้านขวา หอบไปสิครับ <laughs> แต่หลุมนู้นเข้าดีอ่ะแต่ตัวไม่ถึงกับใหญ่อ่ะ
ละลาย
สายกลางๆอ่ะ
ละลายไขมัน
เนี่ยครับผม หลังตีคันนี้ยังไม่ได้ตั้งสายเลย เต็มกำเต็มกำ <laughs>
นู่นนู่นซ้ายซ้าย
เอาถือเรื่องถือเรื่อง
ซ้าย ตากไหม แป๊บนึง
ตัวอ้วนมากเลย โอ้นะบังเละหมดแล้ว <laughs> ถือไป <laughs> ปลาเข้าเย็น เนาะ
ตามคาดนะตามที่หนูคุยกับป๋านั่นแหละ
เข้าตอนเราหมดแรงไปแล้วฮะ ฟังอ่ะเอ็นนี่เพมละบุญเราแล้ว
ตัวสวยเลยค่ะ ตัวใหญ่
โดนแล้วมั้ย
ตากไหม
ตรงนี้ครับ
ตากไหม
ได้
ตากไหม
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ปึ๊บ ไปแต้มครับ
นี่ยังกองอยู่นี่อยู่
นี่ฮะเพื่อนๆ <laughs> กินแล้วหย่อนหย่อนลงมาเรื่อยๆจ้ะ
เอาเองนะ ผ้าอยู่ไหน
ข้าอยู่ไหนนะ
นี่นี่นี่อยู่ที่ขานี่แหละ
ลื่นนะตกขอบบ่อ <laughs> วิ่งแบบป่า
มันเป็นหญ้าไงป่าที่หนูเลื่อนลงไปปึ๊บลงไปตอนแรก
นาเอลื่นก่อนนาเอไม่ส่งซิกให้นะบังนะบังตามไปเต็มข้อเลย แม่ฝากไอ้ปลาใส่กระชังตัวกัน
แป๊บนึง
ไอ้ตัวนี้ไซส์ย่อมๆมาเนี่ยถือว่าสวยอยู่
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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  แกจะไปแบบนี้ไม่ได้นะ
บินไกลนู่นนะเตียวไปทั้งนู่นนะ อึ๊บ อึ๊บ ปลาตัวอ้วนๆสั้นๆนะที่นี่ปลา <laughs> มาแย่เพื่อนๆ โอ้โหหนักตึ๊บเลยอ่ะ เนี่ย เล่นนะบังลงไปเละเทะเลยในน้ำขอบตกขอบบ่อ <laughs> เก็บก่อนย่าปลาเก็บก่อนนะ เอาผ่า <laughs> ถือตอกใหญ่แล้วแบบ เดี๋ยวต้องวิ่งแป๊บนึง มาแล้วเดี๋ยวได้เรื่องนะ <laughs> ตีลงนู้นเดี๋ยวได้เรื่อง หลุม เอมาแล้วฮะ ระวังไปวัดเฮ้ยระวังเหยียบปลายเบ็ดระวังเหยียบปลายเบ็ดเฮ้ย
เห็นเนี่ย
เดินเอ้ายังเดินเข้าไปอีก
เห็นแล้ว <laughs> ไปอีกแต้มค่ะเห็นแล้วจะข้ามอยู
<laughs> ห่ลุดพอดีเลยนะ ข้างแดงแป๊ดเลย
ตัวสวยอยู่ค่ะนั่นนะ อย่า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 โดดอย่าโดดอย่าโดด อย่าโดดอย่าโดด
นะดู
จะให้นานาดูอยู่ นี่ค่ะ
<laughs> ตัวสวยเลย
ตัวสวยอยู่ตัวอ้วนอ้วน
สามตัวโลกว่า บางพลาดไป อ่ะมาครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะบางพาชมบรรยากาศที่หน้าหมายและบริเวณหมายฮะ นี่ฮะ หน้าหมายมันกว้างนะครับผมแต่ว่าจะมีอุปสรรคก็คือสาหร่ายใต้น้ำฮะ เพื่อนๆมาก็ต้องหาวิธี ที่จะทำให้ปลามันลงไปหากินโฟมเราให้ได้ฮะ แต่ส่วนตัวผมก็ปรับใช้โดยการใช้เม็ดโฟมที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยฮะ จากปกติเราจะเม็ดเล็กๆแล้วก็ใช้มันโตขึ้นมานิดหนึ่ง เนี่ยบริเวณหมายประมาณนี้ครับผม สะดวกฮะรถน้ำบังก็ขับเข้ามาจอดอยู่นี่เลยฮะ รอบๆอ่ะประมาณนี้ฮะปลาเดี๋ยวเราไปดู ผลงานของเราวันนี้ครับผมว่าเราได้ปลาอะไรกันบ้างฮะ วันนี้ขออนุญาตพับขางเกงนะพอดีเมื่อกี้ไปลงขอบบ่อมา <laughs> เลอะหมดเลย มีปลานิล นี่ปลานิลมาแล้ว นี่ครับเพื่อนๆ ปลานิลปลาหมอแต่ปลานิลไซส์ใหญ่อะที่นี่ปลานิลไซส์ใหญ่มีฮะ นี่ครับผม โอ้โห มีโบ้ฮะมีโบ้ได้โบ้มา3 ตัว4 ตัว นี่ฮะประมาณนี้ แต่เดี๋ยวนะบางต้อง ขออนุญาตเอาของไปเก็บเอาปลาไปเก็บก่อนนะ นี่ฮะเห็นรถเราก็จอดนี่เลยสบายเลย ก็ ท้ายนี้ก็คงประมาณนี้ก่อนครับผมวันนี้เพราะเดี๋ยวนะบางต้องเดินทางกลับแล้วฮะมันนะบางมาไกลฮะ มีตัวนะฮะตัวใหญ่ฮะวันนี้ตัวใหญ่โอ้เละหมดแล้ว <laughs> ดินเละหมดแล้ว แต่ท้ายนี้นะบางก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้าๆนะฮะที่เข้ามา ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของนะบางฮะก็ขอบคุณมากๆฮะ วันนี้แค่นี้ก่อนครับผม
นะบางนู่น คอนเทนเนอร์ที่น้าเอบอกค่ะอยู่ด้านหลังนู้น
ไอ้ตรงนู้นก็จะผูกไปให้ตัวเล็กเขานอนเล่นอยู่ด้านนู้นนะปลายังขึ้นอยู่นะช่วงเย็นแต่ว่านะบางหมดเวลา ก็ยังกินยังถือว่ากินดีอยู่ฮะตอนเย็น
ก็เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะ
ครับครับไว้เจอใหม่
อาทิตย์หน้าค่ะ
อาทิตย์หน้าฮะแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่านะบางจะพาไปหมายไหนไปบ่อไหนหรือจะไปคลองไหนฮะเพราะว่านะบางก็ยัง กะเกณฑ์เลือกสถานที่ไม่ได้ฮะ พอดีว่าคลิปนี้เมื่อวานที่ลงคลิปไปคลิปของบ่อไอ้บ่อของคลิปก่อนนั้นนะบางว่าจะมาบ่อนี้วันนี้นะบางก็เลยมาทำตามสัญญาก็เลยมาเช็คหมายที่บ่อนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ว่ามันพอมีปลาอะไรให้ตกกันบ้างฮะ มาได้ฮะจุดนี้มีตัวครับผมนะบางรับประกันฮะมีตัวฮะเช็คแล้ว ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ